คลิปก่อนหน้าที่เล่าว่าทำไมซุนกวนกับโจโฉถึงมาตกปลากันเป็นในเรื่องแบบพอสังเขปนะ ก็ดูเหมือนจะมีหลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับ Lam นะว่ามันโผล่มาได้ยังไง ไม่ใช่ว่ามันโดนโจโฉจิ้มตุยมาแล้วเหรอครับพี่ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ถ้าหลายๆคนน่าจะเป็นภาพติดตากับซีนในตำนานที่แบบว่าบนเรือใช่ไหมที่ว่า Lam มันจะเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องน้องคนนี้นะ ก็ว่าไม่ได้นะแกมันบิ้วมาดีมากไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงท่วงท่าโอ้โหใครเห็นก็ว่าม่องฉากเนี้ย และมันก็ตัดเป็ดมากๆเลยแบบว่ากะให้แบบว่าสั่งลา Lam เลย แต่ว่ามีคนมาช่วยจ้าเพราะนั้นเก็บน้ำตาคืนไปซะ แต่ก่อนจะไปเล่าว่าใครนั้นมาช่วยฉันว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอทำประวัติ Lam หน่อยละกันนะนี่คือประวัติ Lam พ่อหนุ่มฉลามนักฆ่า คงต้องย้อนไปตั้งแต่ที่ Lam ยังตัวเล็กๆว่าเขามีพลังมาตั้งแต่เกิด โดยพลังนี้จะถูกเรียกว่าพลังแห่งหายนะ บอกเลยว่านั่นไม่ใช่เรื่องดีนั่นสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน ด้วยเหตุนี้ Lam จึงถูกไล่ออกจากหมู่บ้านตั้งแต่ยังเล็กๆ กลายเป็นเด็กกำพร้าในที่สุด ณ ตรงนี้จะไม่มีการเอ่ยถึงคุณพ่อคุณแม่ของ Lam เลยนะ ก็คือตีความได้สองอย่างคือ หนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของ Lam อาจจะเสียตั้งแต่ Lam เป็นตัวเล็กตัวน้อย กับสอง รู้เห็นเป็นใจในการขับไล่ลูกชายตัวเองออกไป เพราะว่าอาจจะกลัวพลังของ Lam ถ้าเป็นไปได้ขอแบบแรกนะกันนะ แบบที่สองมันเปรตเกิน โอเคมาต่อที่ Lam Lam นั้นที่ถูกเนรเทศมาเขาก็ได้ไปใช้ชีวิตในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ กับเด็กกำพร้าคนอื่นๆ ทุกอย่างก็เหมือนจะดีจนกระทั่งเปลวไฟแห่งสงครามนั้นแผดเผามายังเมืองที่ Lam นั้นอยู่ ด้วยความที่เขาไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไปเขาได้ไปปลุกพลังฉลามของตัวเอง แล้วก็ไล่ฆ่าศัตรูบอกเลยว่าเกลี้ยง คนในหมู่บ้านอยู่รอดปลอดภัยแต่ว่าสายตาที่เขามอง Lam นั้นมันเอ่มนะ อ้าสัตว์ประหลาดประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครที่จะเข้าใกล้ Lam อีกเลย แม้กระทั่งตอนที่หมู่บ้านนั้นถูกบุกอีกรอบก็เป็น Lam ที่เข้าไปช่วยทุกคน แต่ก็ยังไม่มีใครที่จะเปิดใจให้ Lam ถ้าถ้าเป็นฉันนะถ้ามาบุกรอบสองนี่บอกเลยว่าปล่อยตายยกหมู่บ้านอะ แต่ยังว่านะ Lam แบกคนเดียวมันจะไปไหวอะไรสุดท้าย Lam ก็พลาดท่านะ แล้วก็เป็นโชคร้ายในความโชคร้ายที่ท่วงท่าลีลาของ Lam นั้นดันไปเตะตาโจโฉเข้าให้ บอกว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งมีแววอะโจโฉก็เลยจับ Lam นั้นมาฝึกเป็นนักฆ่า สอนทุกอย่างที่นักฆ่าควรจะเป็น แต่ประเด็นคือมันไม่ได้จับแค่ Lam มันจับเด็กคนอื่นมาด้วย เมื่อสอนสิ่งที่ควรจะรู้ครบแล้วโจโฉก็เลยจัด Battle Royale ของนักฆ่ากัน ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายคือชนะ คงไม่ต้องเดากันเนาะว่าใครชนะหวยมันล็อกแหละ นับตั้งแต่วันนั้น Lam ก็กลายเป็นเครื่องจักรสังหารคู่ใจของโจโฉ ไม่หือไม่อือไม่พูดไม่จาเนี่ยแหละสิ่งที่นักฆ่าควรจะเป็น โจโฉไว้ใจ Lam มากจนให้ Lam นั้นไปขโมยตาจักรพรรดิ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะไปสอดคล้องกับแอนิเมชันที่เราดูนั่นเอง ตาจักรพรรดินั้นอยู่กับน้องคนนี้ ซึ่งชื่อน้องชื่อหวนจี้อะไรสักอย่างโอ้เรียกยากว่ะขอเรียกน้องจี้แล้วกัน น่ารักดีเนาะ โดยน้องจี้ก็ถูกดีดออกเรือไป โดยภาพสุดท้ายที่น้องเห็นก็คือ ฉลามที่พังประตูมาและทำร้ายเหล่าทหาร น้องลอยตุ๊บป่องไปแล้ว โดยทหารคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็ตัดสินใจที่จะโยนโคมไฟนั้นไปใส่กับดินปืนหรือดินระเบิดนั่นแหละ แล้วแรมก็เหมือนจะไม่ได้ระวัง อ้า ตู้ไปโกโก้คันโอเคแรมตายแล้วจบ ยังใช่เดี๋ยวมันจบไวไปแรมได้รับการช่วยเหลือจากน้องจี้นั่นเอง ซึ่งน้องจี้เหมือนจะไม่รู้ว่าแรมกับเจ้าฉลามที่เธอเห็นก่อนที่จะโดนดีดตัวจากเรือนั้นเป็นคนเดียวกัน โดยตอนแรกแรมก็มีความคิดที่จะสังหารน้องจี้ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ลง เขาไม่อยากทำร้ายเด็กหรือไม่ก็อาจจะเป็นหนี้บุญคุณนะนะ เอาเป็นว่าสุดท้ายแรมก็ไม่ได้จ้วงน้องจี้ไป แล้วก็ตัดสินใจที่ว่าจะต่างคนต่างอยู่แล้วกัน เพราะยังไงนี่มันก็เกาะร้างอะนะ ถึงปากจะบอกอย่างนั้นก็เถอะ แต่จะทำไงได้ก็บนเกาะนี้มันอยู่แค่สองคนแล้วน้องก็ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักกำลังหิวด้วย อุ๊ย พี่เห็นหนูด้วยเหรอ แอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ สุดท้ายก็นั่นแหละ เขามีคำว่าตัวแม่แพ้ทรงติ๋มมันนี่เรียกว่าอะไร ตัวพ่อแพ้ทรงหมวย การอยู่ร่วมกันของแรมกับจี้นั้นคือแบบว่าต่างคนต่างอยู่นะ ก็แบบว่าเธอไม่ยุ่งกับฉัน ฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอก อืม ถึงแม้ว่าน้องจี้จะพยายามเข้าหาเถอะแต่แรมจะไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ รู้สึกอยู่ดีก็เหมือนกลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่ง ไม่ก็น้องสาวตัวเล็กตัวน้อยอะนะ แรมก็ตัดไม้แล้วก็มาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ก็ไม่แน่ใจว่าส่งถึงโจโฉไปนะ โดยระหว่างนั้นน้องจี้ก็จะพยายามผูกมิตรแรมให้ได้ น่ารัก แต่อยากจะบอกว่าแรมก็มีปัญหาส่วนตัวอยู่ก็คือเรื่องสุขภาพจิตของเขาอะนะ เขาเป็นนักฆ่าแน่นอนว่าต้องเห็นการฆ่าฟันมาเยอะ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนจะชินอยู่แล้ว ความรู้สึกผิดบาป มันกัดกินในใจเขาทำให้เขาฝันร้ายแทบจะทุกวัน แต่อย่างน้อยวันนี้ก็เหมือนจะมีคนมาคอยปลอบเขา น้องจี้นั่นเอง น่ารัก นับตั้งแต่วันนั้นจากที่ต่างคนต่างอยู่ก็กลายเป็นพึ่งพาอาศัยกัน ก็สร้างบ้านด้วยกันเพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนอะนะ อุ้ย <laughs> น่ารัก อารมณ์เหมือนพ่อลูกสาวไม่ก็พี่ชายน้องสาวเลย จนกระทั่งวันหนึ่งที่ท้องฟ้านั้นมืดกว่าปกตินิดหน่อย เหมือนฝนกำลังจะตกนะ รีบกลับบ้านดีกว่า แต่เหมือนว่ามีคนมารออยู่ที่บ้านนะ โอ้ กองเรือนั่นมัน อืม กองเรือของโจโฉ โดยนำทัพมาด้วยซูมาอี้ โอ้โห ซูมาอี้เมื่อเห็นน้องจี้ก็เตรียมตัวจะจ้วงเลยจ้า นั่นเด็กนะเฮ้ย แล้วน้องจี้ก็ดันไปเห็นฉลามของแรม ซึ่งภาพซ้อนกับฉลามที่บุกในเรือตอนนั้น ตอนนี้น้องจี้รู้แล้วว่าแรมคือคนเดียวกับที่บุกเรือ แรมได้เข้ามาปกป้องน้องจากซูมาอี้ แต่ตอนนี้คือน้องกลัวแรมมาก ภาพในเรือนั้นมันฝังใจน้องสุดๆ น้องวิ่งหนีไป แรมก็หน้าเหวอเลย น่าจะไปสะกิดต่อมแรมตอนเด็กๆอะนะ และอย่าลืมนะว่าโจโฉมาด้วย ฮ่า บอสใหญ่ลง แรมพยายามจะเข้าไปช่วยน้องจี้และถูกซูมาอี้และทหารคนอื่นๆนั้นขัดขวางไว้ ถีบหน้าสักที ทางด้านน้องจี้ที่วิ่งหนีก็ดันไปเจอโจโฉที่ดักไว้ เหมือนความสัมพันธ์น้องจี้กับโจโฉใน เอช โอ เค นี่เป็น พ่อลูกบุญธรรมกันนะ โจโฉได้ตาประทับแล้วก็คงไม่มีความจำเป็นที่จะเจ็บน้องจี้ไว้ นั่นเด็กนะเฮ้ย ไม่ เอาน้องยังเก็บมาได้เหรอ โจโฉก็เหมือนจะฟิวขาดแล้วแทงแม่ง แรมเห็นดังนั้นเลยปามีดไป แล้วก็ไปก่อตัวเป็นรูปตัวเอง teleport ไป ในเกมทำได้แบบนี้ไหมเนี่ย แต่ถึงจะโดนจิ้มแต่แรมก็สู้สุดใจจ้ะ ก็ตวัดหลังโจโฉแล้วก็อุ้มน้องจี้ไป โดยมีซูมาอี้ตามหลังมาติดๆเป็นวิญญาณตามติด ให้ตายสิ ก่อนไปก็พังเรือแม่งเลย เออ มันจะได้ตามไม่ได้ โอ้โห ฉลาด ไอ คิว สามร้อย แล้วก็บึ้นเรือหนีไป แต่ซูมาอี้ก็ตามมาอย่างเป็นวิญญาณตามติด โอ้โห ใช้ ulti มา ฟัน แล้วก็ลอยเคว้งอยู่ในทะเล ถ้า stamina หมดก็เงี้ยแหละ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ซีนในตำนานที่แบบว่าน้องพยายามจะรักษาแรมแต่ก็ไม่ไหว ซึ่งถ้าใครดูแค่นี้ก็จะคิดว่าแรมนั้นไปสู่สุคติแล้วแหละ น่าจะม่อง แต่ความจริงแล้ว รอดนะจ๊ะ โชคดีที่ซุนเซอร์ล่องเรือผ่านมาก็เลยช่วยแรมกับจี้ได้ หลังจากนั้นแรมก็เลยมารับใช้ตระกูลซุนเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณนะนะช่วยชีวิตเอาไว้ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมแรมนั้นไปโผล่ในเนื้อเรื่องของซุนกวน เพราะว่าซุนกวนนั้นเป็นน้องชายของซุนเซอร์ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ก็คงจะไขข้อสงสัยได้แล้วนะว่าทำไมเขามาโผล่ในเนื้อเรื่องซุนกวนได้ อ่าฉันเชื่อว่าต้องมีคนถามหาน้องจี้แน่ ว่าน้องจี้ไปไหนทำไมไม่เห็นอยู่กับแรมเลย น้องจี้นั้นถูกซุนกวนพาไปในที่ที่น่าจะปลอดภัยมากกว่านี้นะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของน้องกับโจโฉก็คือพ่อลูกบุญธรรมกันนะนะ อาจจะมีคนใช้ประโยชน์จากน้อง ถือว่าตัดสินใจได้ดี อ่าและส่วนตาประทับจักรพรรดิเจ้าปัญหาเนี้ยณตอนนี้นะเหมือนจะอยู่ที่ซุนกวน แต่เอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ อืม เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่สิจุดจับผิดเล็กๆน้อยๆอะนะซีในตำนานที่น้องจี้นั้นพยายามจะรักษาแรมนั้น ถูกมารีไซเคิลโดยเป็นเฮเลนกับเปนาเผื่อใครไม่รู้น้องจี้นั้นเป็นต้นฉบับของทั้งเฮเลนแล้วก็เปนาเพราะนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะรู้สึกว่ามันเดจาวูเหลือเกินกับการเห็นฉากแบบนี้ แต่มองในแง่ดีนะแรมมันรอดเพราะว่ามีคนมาช่วยทันแต่เปนานี่คือตุยแล้วตุยรับไม่พอกลายเป็นอานนั่งให้เฮเลนอีกเออ ขอตัดเข้าสู่ช่วงคุยหลังเล่า เอาตรงๆนะสนุกกว่าที่คิดไว้มากเลย ตอนแรกฉันก็สงสัยเรื่องแรมพอสมควรเนี่ยนะว่าเขาตุยจริงไหมเพราะว่าบางคนก็บอกว่าตุยบางคนก็บอกว่าไม่มีคนมาช่วยทัน ฉันก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดปลอมอะนะจนกระทั่งมาได้เห็นเนื้อเรื่องของซุนกวนได้เห็นแรมก็คืออ๋อเขาน่าจะรอดแต่รอดยังไงนะก็เลยว้าวุ่นต้องไปนั่งหาอ่านเนื้อเรื่องอะนะเพราะว่าในเนื้อเรื่องแรมเนี่ยมันไม่ได้เขียนต่อหลังจากนั้นน่ะคือมันตัดตามแอนิเมชันเลยนะต้องไปหาอ่านจากซุนเซอร์หรือไม่ก็อ่านแผนผังนู่นนี่นั่นจะทำให้รู้ว่าอ๋อมันมีซุนเซอร์ไปช่วยและแรมก็เลยรู้สึกว่าโอเคต้องทดแทนบุญคุณไปรับใช้ตระกูลซุนจึงทำให้เข้าใจว่าทำไมแรมนั้นถึงไปทำตามคำสั่งของซุนกวนก็เพราะว่าซุนกวนนั้นเป็นน้องชายซุนเซอร์ ฮ่าวางแผนมาแล้ว และความจริงมันจะมี comic ที่เล่นกับตาจักรพรรดิด้วยแฮะ ก็ไม่รู้ว่าตานั้นมันทำอะไรได้ มันจะอ้างอิงกับสามก๊กไหม ฉันก็ไม่เคยอ่านสามก๊กนะว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับพวกตานี่ไหม แต่เอาเป็นว่า เอฟ ซี แรมทั้งหลายก็โล่งใจนะจ๊ะว่าแรมเขาไม่ได้ตุยนะ HOK เขาก็ไม่น่าจะใจร้ายในการเชือดตัวละครทิ้งหรอกมั้งมันขายได้แหละหล่ออย่างนี้ อืม ส่วนมากมันจะตุยปลอมเท่านั้นฮะหนังจีนน่ะถ้าไม่เห็นศพก็คือไม่ตุย หรือใครแม่งตุยไปแล้วก็ดึงให้ฟื้นกลับมาอย่างหญิงเนี่ย เฮ้อ โห นี่มันจะสิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย เอาละก่อนจะจากกันไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้กับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า